โนอาควงอยู่ตรงกลางข้างล่างก็จะล้อมจับเอาฟูเซนกำลังรอวิธีใหม่อยู่ครับมาดูว่าวิธีนี้จะได้ผลไหมในงานที่จะปิดเกมใส่ FPT X 8ครับโนอาเข้าไปลึกนิดนึงเจอตัวโลก
แล้วเขาเปิดแล้วครับ
เกี่ยวแล้วเขาเหยียบระเบิดมาตอนนี้พยายามที่จะฟันสวนครับแล้วกดแข็งมาเลือดจากหอยแกซีนมันหายไปแล้วมากๆแล้วโดนรวบมาอีกหนึ่งทีส่วนท่านตัวเกรก็ยังไม่มีใครตายแต่ว่า
สวยครับ ต้อง
เสียเลือดเยอะเกินไปครับหุยหวงโดนระเบิดมาอีกหนึ่งทีตายทันทีนะแล้วตรงนี้เสียทางด้านตัวก่อเกิดไปพยายามจะเข้าไปรับหุยหวงยังสับแข็งออกมาได้แต่ว่าเกี่ยวได้
แล้วหุยหวง ได้ก็เกิดมา แข็ง ได้หุยหวงครับ
โว้ยแล้วแกซีเขาไปเก็บทางด้านตัวหุยหวงมาตรงนี้ในที่สุดก็ฆ่านินจาสาวเขาได้สักทีเลยครับ
เอาละครับจะเอาข้างล่างก่อนไหมครับแล้วคลิปสวยด้วยครับตอนนี้ฟูเซน มีโอกาสจะเล่นเอา3ทางก่อนก็ได้ครับตรงนี้
จังหวะสำคัญครับตัดชนะตัวนี้ไปได้เนี่ยไม่ต้องระแวงตัวที่จะมาปิดไฟที่หลังด้วยครับ
แล้วทุ่มมาตรงกลาง
โอกาสครั้งสำคัญที่สุดที่ธนาฟูเซนจะเอาชนะแชมป์จากธนาตัวเวียดนามได้แล้วระเบิดใส่มาอยู่ทันยังกระโดดกลับมาสวนแล้วเพิ่มเกราะมาสับทิ้งไปก่อนสับทิ้งไปก่อนแล้วธนาอยู่ทันกดตามมาแบบนี้เจ้าตัวเนี่ยหล่นลงไปสับของขึ้นมาต่ออีกหนึ่งทีพัฒนาฝั่งตัววันที่หล่นลงไปอยู่เหมือนกันตอนนี้สับของกันแล้วจะบอกบัญชีเลยครับแล้วเป็นแต่ละที่ตามก็ไปปิดใส่พี่ทองมาได้ยังนัวกันอยู่ยังยัดกันอยู่แล้วตัวที่ธนาตัวเกซีเก็บธนาตัวต่อรอไปหนึ่งคนแต่ว่าความหวังทุกสิ่งทุกอย่างของธนาแชมป์จาก
เอาเขาพิงใส่ ไวเบียดไปเลยสวย ได้ไปช็อกแล้ว
LG มันเหมือนจะสูญสิ้นไปแล้วนะครับ
แน่นอน
สุดท้ายแล้วทีมที่ดีที่สุดคือแชมป์จากประเทศไทยตัวฟูเซนเอาชนะ PTX แฟดไปได้ที่เกมสุดกดดันเลยครับ
2-1ครับทนกันอยู่นานแล้วสุดท้ายคว้าคอนินจาสาวไอรีของหุยหวงมาได้ครับช้าครับกล้าเล่นมาก